พบข่าว สาระ และความบันเทิงกับช่อง adisornfamily
หอยมันจะมีกลิ่นคาวนะคะ
ตอนนี้ก็กลับเข้าสู่ เชฟของเรานะคะ เหมือนเครื่องต้มยำเลย
ก็ เพราะว่าหอยจะมีกลิ่นคาวเราจะลวกหอยเชอรี่นะคะก็ต้องต้มใส่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็พอน้ำเดือดแล้วก็จะเอาหอยเชอรี่ลงไปแช่แล้วก็ปิดแก๊สนะคะ
อืม
พี่เฟื่องพูดมาถ่ายคลิป มาถ่ายทำไม
หอยเชอรี่ ธรรมดานะคะ
หอยเชอรี่สีทอง
ที่เฟื่องพูดผิดนะคะหนูไม่ได้ผมทองแล้ว
ผมแดง
เฟื่องถ้าคุณไม่เคยทำนะกัดสีนะ ถ้าอย่างเช่นถ้าเรามีหงอกมันเยอะแล้วอ่ะมันบังเราต้องกัดเลยถ้าไม่อยากกลมกลืนกับหงอก
ว้าว ข่าวดีจากป้าไทยบ้าน
เผื่อเขาไม่มา
เมื่อกี้ทำหน้ายังไงนะคะ
ฉลองข่าวดีใช่ไหมน้องมนต์
อื้อ อื้อ
ข่าวดี
จ้า
ได้ข่าวว่าเหมือนลุง
ข่าวดีคือ
ใช่
ว่าจะกลับนาวันนี้
ฉลอง
แต่
อุ้ย
ข่าวดีค่ะฉลองข่าวดี
ก็ยังไม่ confirm
ยังไม่ confirm
แต่วันนั้นน่ะลุงว่าจะมานี่เช้าลุงก็ยังไม่ได้มาเนาะเพราะว่าอะไรมันก็พลิกแพลงไปได้
อ๋อ ข่าวดีด้วยวันนี้คือเสร็จีตั้งแต่ครึ่งวันเลย
ข่าวด ข่าวดี วันนี้เราต้องเลี้ยงฉลองกันนะคะ
ทีมที่มุกดาหาร
มามีอะไรช่วยเสร็จแล้วคันโฆษณาอะไรเสร็จหมดแล้ว
โอ้
โอ้โหมีการรำด้วยค่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
ซ้อมไว้ก่อนซ้อมนี้วันนี้เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวหลัง
หนูได้ยินเสียงเพลงด้วยหนูได้ยินเสียงเพลงเมื่อกี้นี้
พี่นี่เขาชาร์จแบต
หนูยังไม่ได้
อ๋อ
ชาร์จแบต
ซ้อมได้รำเลยหนูลืมท่ารำหมดแล้ว
เหรอเนี่ยพี่เพื่อนเขาบอกว่าซ้อมสักรอบสองรอบก็ดี
เออ ไม่งั้นนะหนูไปไม่เป็นเด้อ
เพราะว่า เราไม่มีคลิปลงเราก็เอาคลิปซ้อมลำลง
นั่นแล้ว
เลยคนนำก็ยังลืม
น้ำเดือดยังเอาลงเลยค่ะ
เดี๋ยวแล้วเอา
มา
เอาลงเลยนะคะ
ลงใช่ไหม
จ้ะ
ค่ะอย่าลวกนานนะคะ
ลงเลยจ้ะ
อ๋ออีกแล้วใช่เหมือนพี่จันหอมมันนั่นเองมั้งเนี่ย
อันนั้นของดีแต่ของมันสุกแล้ว
ครับ
ว้าว
เมื่อวาน
ภาษาบ้าน
ลงไม่ได้ไปไหว้ไว้ก่อนแล้วก็
ใครว่างนะคะหั่นตะไคร้เป็นแว่นนะคะ
โอ้โหเป็นมาเมื่อก่อนไม่ได้ทำผิดปก
มาค่ะ
กอเราก็ กรอบนะคะ สุดกรอบนะคะมะละกอ
เอ้ย เอาใหญ่ไหมอ่ะ
เอาแว่นๆอ่ะจ้ะไม่ต้องยาวมาก
แล้วมาไอ้นั่น
แว่นๆกลมๆอ่ะนะ
อ๋อ
จ้ะอย่างนั้นแหละ
มีคนจับ
ถ้ามีดไม่ค่อยคมก็ไปนั่นกับครกไง
มีดมีอีกเล่มนึงที่หักขาด
ทำกับครกไงน้องนุก
หอมหอม กลิ่นหอมมันต้มยำเลย
นั่นกับครกอ่ะ ใช่
เออ
โอ้ยนี่ไงมะละกอเราลืมเอามะละกอแช่เย็น เห็นว่าแม่ดาอยากกินก็เลยเอาออกมาวางไว้ นี่อะไรนี่ อะไร หัวปีบอก โอ้
มันคืออะไรอ่ะ
เขาทำอะไรไม่รู้
ไหน
เนี่ย ทำอะไรเหรอแม่ดา
อ๋อต้มไอ้นั่น
ต้มอะไร
นึกออกแล้วต้มกล้วย
ต้มกล้วยเหรอ
อะไรต้มกล้วย
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝาก
ส้ม กั้นส้มต้มกล้วย
อ๋อ
ที่
ยู
คั้น
วานนี่ให้
ทูบนะคะ
ส้ม
กินน่ะนะ
อย่าลืม TP Coffee
อืม
เออเพิ่งกินข้างนอกเลยแหละ
TP ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ส่วนที่ไทยเราเนี่ย
เร็วแล้ว8 นาทีแล้ว
เสร็จมันแล้วรู้ไทยเราเขาต้อง
เอาภาษา
สต็อปไว้เป็นช็อตว่า
มือบอ
เอาแบบรวดเร็วเลยไง
stop หรอกเอาแบบหลายๆช็อตมันจะได้เต็ม20คลิป
ได้กี่คลิปแล้ว
เดี๋ยวเฉพาะทำกับ
ได้ 10คลิปแล้ว
เฉพาะทำกับข้าวนี่คือเอาแบบ10 คลิปเลยใช่ไหม
ป้าได้ 15คลิป
โหลดเสร็จเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เนี่ย
ไปถ่ายอะไรนี่ 15 คลิปนี่
จริง
ฮะ
จริง
ไปถ่ายอะไร15คลิป
ตั้งแต่เช้าเลย นั่นเลยอ่ะ
เอาไป <laughs> ตามใจปรารถนา
ไม่ได้ว่าทีเดียวอย่างแต่น้องนกยืนอย่างเงี้ยไม่ใช่เอาทีเดียวแปดนะเอาตรงนี้
เอายาวๆแล้วก็
นึงเอาตรงนี้ติดนึง
อ่าใช่ต้องเอาทีละนิดทีละนิด
ทีละอย่าง
เม็ดแล้ว
และนี่ก็คือ5 4 3 2
ไม่ ยังไม่นึ่งเราจะนึ่งอันนี้ก่อน สามนบอกให้ต้มน้ำลวกเพราะว่ามันไม่ work นึ่งกว่ามัน work กว่า
อ๋อนึ่ง work กว่า
อืม
ลูกจะบอกนะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่นุกเพิ่งเคยเห็นนะคะนึ่งขนมจีนค่ะทุกคน
<laughs> ไม่
มีที่นี่ที่เดียวในโคกหนองนาค่ะ
มันเย็นมันเย็น <laughs> เดี๋ยวจะดูมันนุ่มนะมันนุ่มนะ
ถ้านึ่งมันก็จะอร่อยกว่าลวกอยู่
ใช
โอ่้
เพราะว่ามันเส้นมันไม่แตก
ไม่แต่มันคือจริงๆคือหนูไม่เคยเห็น
อืม เดี๋ยว
หนูเคยเห็นแต่ลวก
เออลวกมัน
โอเค
เมื่อกี้มันไม่ค่อย
เดี๋ยวเราจะได้นำเอาไปปรับที่บ้านเรา
work เท่าไหร่ เออเดี๋ยวจะดูมันเหนียวนุ่ม
ถ้าเรากลับบ้านเนี่ยหนูก็จะลองเอาไปนึ่งต่อไปนี้นะ
อืม ใช่ใช่ถ้าเราเอาแช่ตู้เย็นไว้นะแล้วก็มาใส่หม้อนึ่ง
โอเค โอ้เปิด
อะไรอ่ะ
โลกใหม่ขนมจีนนะคะเอามานึ่งเนาะเมื่อกี้นี้ในต้มเนาะ
ขนมจีน แล้วมันไม่
มา
work เส้นมัน
เราลองมาดูผลงานป้าไทยบ้านค่ะ
จะขาดขาด มันจะขาดขาด
คนที่มีเคล็ดลับเราต้อง ดูดเอาไปเยอะๆค่ะ เคล็ดลับ หลังจากที่นี่ สับมะละกอเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาดูการตำบักฮงกัน
เดี๋ยวเอาก้อยหอยก่อน
อ่ะก้อยหอยก่อนนะคะ
ยังไม่มา
ใช้บ้านมนทำกับข้าวนี่ของนี่ เต็ม
เยอะ
กะละมังกะละมังนี่เลย
เยอะ ก็เครื่องปรุงหนูเต็มตู้น่ะ ครัวแค่นั้นน่ะหนูทำไม่ได้มันเล็กไง มันต้องรอขยายครัวหลังจากเกี่ยวข้าว
อืมใช่
หนูจะทำครัวเป็นระเบียงยื่นออกไป ทำครัวแบบเย้ยพระจันทร์
เออเข้าใจ
ทำไปมองดูดาวไป
นั่นแหละทำระเบียงออกไปเหมือนระเบียงบ้านหลังนู้นน่ะ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ แล้วก็ นั่งกินข้าว ใต้แสงจันทร์
อันนี้มันหักได้ไหม
ขาดหอมแดงมันไม่มีหอมแดงได้ค่ะ
หมุน หมุนยังไง โอ้เดี๋ยว
ขาดหอมแดงนะคะ
ก่อนนะ
ต้องทำมาฝั่งด้านนี้ค่ะ
นี่ ใส่
กินด้วย
และแล้วก็ได้เวลาแล้วค่ะไหนขอดูผลงาน
หยิบจิจับดู
อ๋อ
นี่
ยัง
นี่มันนิ่มจับดูสิ
โอ้โห จริงด้วยมันนิ่มจริงๆด้วยจากเมื่อกี้นี้มันแข็งแข็งโป๊กเลยทุกคน
นิ่มและอร่อยด้วยมันเหนียวเหนียวนุ่ม
เป็นไง
อือหื
เป็นไง
อ ผ่าน สวัสดีค่ะ ก็มาสวัสดีท้ายคลิปพี่ๆนะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ หนูก็แวะมาดูครัวนะคะ แล้วก็มีอะไรก็ ช่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ เตรียมวัตถุดิบช่วยนะคะ เพราะว่าเตรียมกับข้าวรอ ทีมช่างด้วยนะคะ แต่หลักๆก็จะเป็น มีแม่ครัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีพี่มนต์ด้วยนะคะที่ เตรียมทำกับข้าวเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูการทำ ก้อยหอยนะคะ หิวกันหรือเปล่า น่าทานกันไหมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ ที่สำคัญฝากผลิตภัณฑ์นะคะ TP Skin DP Coffee นะคะ เสื้อปู่ปาริจิตนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนทีมทนายนะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุน ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของคุณลุงคุณป้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับนุกกี้และอดิศรช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย